สวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา ห้าจี ชี้ทางรวยตอนนี้อาจารย์ก็อยู่กับคุณลุงประสิทธิ์ชมสมุทรนะครับตอนนี้อยู่ที่ศาลา
ศาลาดินหรือวิหารโถง
วิหารโถงหรือศาลาดินนะครับซึ่งข้างหลังอาจารย์ก็จะมีพระหลวงพ่อโตใช่ไหมครับ
ครับ
ข้างหลังก็จะมีหลวงพ่อเพชร
หลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปปางไสยญาติ
พระพุทธ ปางสายญาติก็คือปางนอนนะครับ ใช่ไหมครับครับ
ครับใช่ครับ
สถานที่ตรงนี้ในเดิมทีเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยด้านหลังอาจารย์เนี่ยมันจะเป็นเส้นคลองค่อนข้างใหญ่แต่ช่วงนี้ยังมีคลองเล็กๆถูกต้องไหมฮะ
ถูกครับ
ครับซึ่งวัดนี้สำคัญมากในสมัยกรุงศรีอยุธยา ตอนกลางตอนปลายแล้วก็ สมัยรัตนโกสินทร์ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ครับเพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้ดูประวัติมาก่อนนะครับแต่อาจารย์สามารถสัมผัสได้ในบางอย่างเพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยได้มีการนำทัพโดยทางเรือนะครับแล้วก็มีการพักทัพที่นี่แล้วก็สร้างพระเพื่อสืบทอดในพระพุทธศาสนาแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีการบรรจุพระที่เป็นพระทองคำพระเนื้อเงินแล้วก็เนื้อดินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เจดีย์แต่ละอันมีมีชื่อไหมฮะ
ไม่มีชื่อครับเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองแต่เขาไม่ระบุชื่อไว้เลย
เขาไม่ระบุไว้นะ
ครับผมในบันทึกไม่มีระบุไว้เลย
ครับ ครับผม
ว่าเป็นเจดีย์ของใครของผู้ใดบ้าง
ของใครฮะ ใช่ครับเพราะว่าเป็นยุคเก่าเลย
ครับผม
ครับครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่บอกว่าจะมีใบลานแล้วก็ภาษาขอมดั้งเดิมส่วนหนึ่งด้วยนะ
คือมันเป็นสมุดข่อยครับ
สมุดก่อยใช่ครับครับ
แล้วก็คือที่
มันหายไปส่วนหนึ่งแล้วก็อยู่ส่วนหนึ่งครับ
ตู้ตู้พระคัมภีร์ที่เป็นลายรดน้ำก็
ครับที่อยู่ตรงมุมมันนะ
ถูก ถูกยกหายไปแล้วคือ
ครับ
เด็กวัดนอนอยู่บนหอสวดมนต์เขาขึ้นมาเขาเอาปืนจี้ให้นอนอยู่เฉยๆแล้วเสร็จแล้วก็
ครับ อ๋อ
ยกเอาขึ้นรถแล้วไปเลย
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คืน
ไม่ได้คืนเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เนี่ยสื่อมายังอาจารย์ว่ามันหายไปส่วนหนึ่งแล้วก็ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งครับ สิงห์ที่นี่เนี่ยนะ มีคำรามจนคนได้ยินเสียงด้วย จริงไหมครับ
ใช่
ครับ
ก็ตอนพุทธาภิเษกก็เสียงคำรามของสิงโตออกมาตอนนั้นอ่าแล้วก็ทำรุ่นเดียว
อ่า รุ่นเดียวนะฮะ
รุ่นเดียวผมมีอยู่สี่ตัวก็เช่าไปไว้สี่ตัว
อาจารย์นี่ขนลุกตั้งเลย
ลูกชายมันไปเก็บไว้ไหนหมดไม่รู้
และอันนี้ละเอียดอีกอย่างนะสิ่งที่นี่มีอยู่จริงแล้วก็เป็นสิ่งคู่ด้วย เขาบอกว่าเป็นสิ่งตัวผู้ตัวเมียนะฮะ อันนี้จากที่อาจารย์สัมผัสนะ
อยู่อยู่หน้าวัด
อยู่หน้าวัดเลยครับ
หน้าซุ้มประตูวัด
อ๋ออาจารย์ไม่ทันสังเกตนะฮะ ปรากฏว่ามีจริงๆครับสิงตัวผู้ตัวเมียเป็นสิงคู่ครับ อันนี้เป็นของเก่านี้เนื้อสำริด นะครับเนี่ยสำริดเก่า แต่พูดถึงหมานี่หอนกลาวเลยนะฮะ
ฝนมันตกนะแฉะมันเราไม่ได้เก็บได้ทำนะ
ครับ ในขณะพูดถึง พระโบราณนะ เสียงสุนัขหอนครับ ทีนี้ยังมีดวงจิตดวงวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่ครับ คือตำแหน่งนี้แล้วเขาหันในนี้ครับแต่ต้องกรรมฐานแน่นมากตรงนี้นะครับ
แต่คิดว่าอาจารย์น่าถ้าทำมันน่าจะทำตรงนี้เพราะเพราะว่ามันตำแหน่งเศียรทำนั้นมันตำแหน่งเศียรหลวงพ่อเพชรเนี่ย
ตรงนู้น ครับ มีสองอย่าง คือตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ ครับ ขอให้รวยมหัศจรรย์รวยตันใช้รวยวันนี้รวยพรุ่งนี้รวยคืนนี้กลับไปให้รวยพี่น้อยใจเป็นพิเศษนะทำไมถึงทุกข์ใจขนาดนี้ เหนื่อยตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
จ้ะ
เออ บ้านอยู่ใกล้น้ำดีเนาะ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้คลอง ถูกต้องนะครับ
จ้ะ
เออนะอาจารย์แอบไปดูมาแล้ว อาจจะต่อเติมอีกนิดไหมบ้านตรงนั้น
ก็ยังคิดอยู่ค่ะ
คิดอยู่นะ
จ้ะ
ต่อให้สำเร็จนะ
จ้ะ
อืมตรงนั้นดี